ในรถยนต์ Honda เอช อาร์ วี แล้วก็ Honda ซี อาร์ วี นะครับ จะมีระบบชื่อว่าระบบ Hill Descent Control นะครับ เป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ หากเราขับลงทางลาดชันมากๆนะครับ ถ้าชันมากๆเลย เราสามารถใช้งานระบบนี้ได้ วิธีการก็คือกดปุ่มนี้ไปเลยครับ ปึ๊บ หน้าปัดจะเขียนว่า Hill Descent Control On นะครับ อันนี้คือการเปิด Standby ระบบยังไม่ทำงาน ระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อรถลงทางลาดชันนะครับ ตัวรถจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดอยู่นะครับ ถ้าเราขับลงทางลาดชันนะครับ ระบบทำงานได้ที่ความเร็ว สามถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี้ถ้าเราขับลงทางลาดชันเนี่ยนะครับ นี่ เขาจะเป็นขึ้นสีเขียวนะครับ หน้าปัดขึ้นสีเขียว แล้วก็ขึ้นความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ แต่ว่าถ้ากลับมาเป็นทางราบเมื่อไหร่ ระบบก็จะยกเลิกนะครับ ลงทางชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะกลับมาทำงาน นี่ครับ ลงที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยผมไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องแตะคันเร่ง เขาก็จะไหลลงไปเลย ถ้าเราอยากจะให้ช้าลงก็แตะเบรก ถ้าอยากจะให้เร็วขึ้นก็เพิ่มคันเร่งได้นะครับ ควบคุมได้ที่ความเร็ว สามถึงยี่สิบ กิโลเมตร ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ว่าถ้ากลับมาถึงทางราบแล้วนะครับ แบบนี้พื้นราบแล้วเขาก็จะยกเลิกการใช้งานนะครับ เขาก็จะไม่ทำงานแล้ว ถ้าอยู่บนพื้นราบ แล้วก็ถ้าหากว่าเราขับรถไปที่ความเร็วเกินกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบจะปิดให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะปิดก่อนก็กดออกได้เลยครับ